สนุกไหมเมสซี่อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเป่าให้นะเมสซี่นะ นี่เมสซี่ลาดซะอย่างเย็นสบายเลยเมสซี่บอกโอ้ชอบชอบเย็นสบายเย็นเย็น เย็นเย็นเย็นจริงๆเย็นจริงๆ อาบรอบสองแล้วนี่คือรอบสองแล้วค่ะนี่คือจะล้างอ่ะล้างดีๆค่ะพี่ลิน พี่ลินล้างดีๆค่ะ พี่ลินเปิดน้ำล้างดีๆโอ้โห เพื่อความหล่อของเมสซี่นะคะ นี่แน่ อาบรอบสองแล้วหอมแล้วเมสซี่หอม อาบรอบสองแล้วค่ะเดี๋ยวจะตามด้วยครีมนวด
ครีมไม่มี
<laughs> เมสซี่หันหน้ามาเมสซี่
ขอน้ำ อยากลาด เดี๋ยวก็ต้องอีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบ
เมสซี่ต้องอาบอีกรอบนึงจะได้ไม่เหม็น
ต้องอีกรอบหนึ่งค่ะเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่แห้ง
เดี๋ยวมันจะได้หอมหอมต้องล้างให้มันสะอาดจะได้หอมหอม เมสซี่นั่งลงจะอาบน้ำดีๆเร็วเร็วป้าวาจะอาบน้ำให้ดีๆนั่งลงเมสซี่นั่งลง เมสซี่ อีสุดหล่อนั่งลงดีๆเลาะ พ่อรวย <laughs> สาวสวย เย็นสบายป่ะบักละ อาบน้ำให้เมสซี่ค่ะเมสซี่อยากอาบน้ำเมสซี่ฮ้อน นี่เมสซี่จะเพิ่มความหล่อนะคะคุณผู้ชม เมสซี่จะอาบน้ำอย่างสบายใจและจะมาเล่นกันว่าเมสซี่จะหล่อแค่ไหนรับรองหล่อไม่บรรยะบรรยัง ขาว ตอนนี้เมสซี่กำลังอาบน้ำมีความสุขนะคะนี่ค่ะไม่สุดหล่อกำลังอาบน้ำเพิ่มความหล่อนะคะ เย็นบ่เมสซี่ ผูกไว้อย่างดี
หันหน้ามาดู
หันหน้ามาสุดหล่อ สุดหล่อกำลังอาบน้ำมีความสุข อาบไปเลยป้าวาอาบไปเลยไม่ให้เห็นเห็นแต่สุดหล่อก็พอ สุดหล่ออาบน้ำจะไม่ให้เห็นคนอาบ <laughs> ไม่ให้เห็นคนอาบ
ค่ะ
เมสซี่ มีความสุขไหมจ๊ะเมสซี่ นี่
ไม่ใช่
มาอาบน้ำให้เมสซี่ค่ะ
พี่เอลิน
พี่ลินอย่าเล่นพี่ลิน เมสซี่มาอาบน้ำมา
พี่เอลิน ตามน้ำให้ป้าวานเด้อ
ตักน้ำให้ป้าวาเร็ว เราจะอาบน้ำให้เมสซี่กันเห็นหัวลินนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> เช็ดขนเช็ดขนเช็ดขนให้แห้งก่อนพัดลมเป่าจะได้ออกไปเล่นแล้วพัดลมเป่าแล้ว เดี๋ยวก็แห้งแล้ว เมสซี่อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวให้แห้งก่อนนะเมสซี่นะ เอ้ยเมสซี่เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะเมสซี่นะ นี่เมสซี่ เดี๋ยว ได้ออกไปเล่นเดี๋ยวได้ออกไปเล่นใจเย็นๆแมสซี่ นั่งลงเป่าพัดลมให้มันแห้งก่อนแมสซี่บอก พัดลมดังแห้งค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องเป่าแมสซี่ให้มันแห้งนะคะ ใดกับบ่ไหวค่ะใดกับบ่แห้งคือเก่าเนาะแมสซี่เนาะ ใดบ่ได้ เป่าเป่าให้มันแห้งไปแมสซี่ใจเย็นๆนะ นั่นแหละอย่าเห่าอย่าเห่าเดี๋ยวได้ออกแล้วลูก ห้ามเห่าเดี๋ยวได้ออกแล้ว แมสซี่ห้ามเห่า เดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว เป่าพัดลมก่อนเป่าให้มันแห้งก่อน นั่น เสียงดีแท้เด้ เป่าให้มันแห้งก่อนบางรายจังออก ก็ได้ออกแล้ว เอาอยากออกอยากออกอยากออก อาบน้ำให้แล้วเพิ่นอยากออกพี่น้องมึงดูล่ะ เสียงดังได้นี่เสียงดังใส่เสียงครู ใส่เสียงครูเอา ใส่เสียงครู นั่นนั่น อาบน้ำเรียบร้อยแล้วใส่เสียงครูอยากออกแล้วบาดนี้ เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวไปออกไม่ต้องเห่า เดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว แข่งมันสิอาบน้ำแล้วว่าเด็ดไปมันอยากออก อย่าเห่าไหมอยากออกไหม ดังชัดเลย